สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องลิลลี่อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มีแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกเจ็ด นะคะ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกเจ็ด มีแนวทางของใครบ้างมาดูกัน แอดทะเลใจดีกว่า งวดที่แล้วเข้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ งวดที่แล้วเข้า เก้าศูนย์ งวดนี้ให้ แอดทะเลใจนี่ก็เข้าบ่อยนะคะทุกคน ทะเลใจ แอดทะเลใจ เป็นเพื่อนกับแอดดุยพลัน เป็นแฟนกัน เป็นคนรักกัน กับแอดดุยพลันนะคะ จับคู่ เอาสามตัวก่อนนะ สามตัวมี ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เอาตัวมองไม่เห็นเลยอะไรเนี่ย หก เก้า แปด เก้า เก้า ห้า สองตัวก็มี ศูนย์ห้า เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดแปด เน้น เดี๋ยว หาตัวเน้น มีตัวเน้น นี่ค่ะ ตัวเน้นนะ ตัวเน้นวงกลมให้และขีดเส้นใต้คือตัวเน้นนะคะ แล้วก็วิ่งรูดเก้ากับศูนย์ ใช่เปล่าวะ เขาเขียนไว้อยู่กำกับไว้วิ่งรูด มันตัวเล็กค่ะทุกคน มองแทบจะไม่เห็นเลยแล้วก็มันลาย วิ่งรูด ศูนย์ เก้า ห้า อ่ะ เขาเขียนมาแบบนี้ เขียนมาแบบนี้ แอดทะเลใจ ห้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า หกเก้าแปด เก้าเก้าห้า เน้นที่ห้าศูนย์ห้า สองตัวเน้นศูนย์ห้า เก้าห้า หกเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดแปด เน้นที่ศูนย์ห้านะคะ วิ่งลูด วิ่งลูดก็คือศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้า เอาเลขล่างไปบ้างนะคะ T W C T W C วันที่หนึ่ง เดือนหก หกเจ็ด ให้ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง ให้ดอกจันที่ห้า ให้ดอกจันที่ห้านะทุกคน ให้ดอกจันที่ห้า อันนี้ล่าง ให้เลขล่างนะ อันนี้เลขตาราง เลขตารางก็อาจารย์จับคู่มาให้ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเจ็ด ให้ให้เลขดับมาด้วยนะทุกคน ห้าเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ด แล้วเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่ง อาจารย์เน้น อาจารย์เน้น แล้วก็เก้าหนึ่ง แล้วให้เลขดับมา ดับล่างตัวเดียว ดับเจ็ด ให้ดับเจ็ดล่างมา อันนี้ล่างนะคะ T W C T W T W C อ่ะ เขียนตามอาจารย์ทุกอย่าง ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ดับเจ็ด อันนี้ล่างนะคะทุกคน อันนี้ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว เน้นห้าหนึ่งกับห้าเก้า เก้าหนึ่ง ดับเจ็ดล่าง อ๋อ ก็ถูกแล้ว นอกนั้นก็เป็นเจ็ด ก็อาจารย์ให้ดับเจ็ดเนาะ นี่ค่ะ อาจารย์ให้ดับเจ็ดล่างมานะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆหมันๆร่ำๆรวยๆนะคะ โชคดีมันหมานค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ